มาที่น้องเบลบ้าง
อ่ะ
ค่ะ
เอ้ยน้อง
ผู้ชาย
เบลไปแล้วไหมเหรอ
ยังไม่ได้พูด
ยังไม่เบลเหรอ
ยัง
เลย
อ๋อ
เบลสั่งผู้ชายสั่งอะไรเบลพูดมา
ผู้ชายสั่งอะไรคือเบลเนี่ยจะอยู่ในกลุ่มเพื่อนผู้ชายบ่อย จะโดนสั่งเยอะมากสั่งให้ไปซื้อโดยเฉพาะที่โรงเรียนนะคะจะคบเพื่อนผู้ชายเยอะแล้วเพื่อนนี่แบบ เบลไปซื้อให้หน่อยแล้วก็แบบอยู่ในห้องสมุดให้ไปหลังโรงเรียนเพื่อไปซื้อโตเกียวมาให้เบลไปซื้อน้ำให้หน่อยกูเล่นบาสอุ้ยเราเล่นบาสอยู่เบลไปซื้อนู่นไปซื้อนี่ให้หน่อยบางทีใช้ทำงานถามหน่อยว่าตอนใช้ทำงานได้เกรดดีไหมตัวเองก็ไม่ได้เกรดดีแล้วใช้ทำงานทำไมอ่ะ
ไม่เอานะอย่า
จะร้องไห้ เฮ้ยมันจะอินอะไรขนาดนั้นวะเฮ้ย
จะร้องแล้ว
พี่เชื่อแล้วพี่
เหนื่อยอ่ะ
โอเคโอเคโอเค
เชื่อแล้ว
ซึ่งตอนเนี้ยอยากจะพูดถึงชื่อมากเลยพูดชื่อแล้วกันนะไอ้ฮาร์ด
ไอ้ฮาร์ดเนี่ยนะ
ใช่
ถ้าฮาร์ดได้ดูรายการนี้อยู่เบลจะบอกฮาร์ดว่า
เลิกสั่งได้แล้ว
เออ
เหนื่อย
เอาล่ะ
ไม่แต่เรา
แล้วแฟนคลับเบลสรรหาฮาร์ดบุกไปถึงบ้าน
เดี๋ยวแย่แล้ว
หยุด
ไม่
สั่งเบลเดี๋ยวนี้นะ
แต่คือสนิทกันไงแต่เหมือนแบบ
ตอนนี้ชีวิตฮาร์ดบอกเลยว่า
ย่ำแย่นะครับ
ไม่ปลอดภัยแล้ว
ผมบอกเลยนะครับว่าควรจะเข้าไปโครงการคุ้มกันพยานกับตำรวจนะฮาร์ดเนี่ย
ไม่ถึงทุกวันนี้ก็คือมันยังติดรถเบลทุกจันทร์นะศุกร์แล้วก็สั่งกันนะว่าเบลก็ต้องเลิกเรียนเวลานี้นะฉันได้กลับบ้านด้วย
นอกจากสั่งแล้วยังดึงผลประโยชน์ในการติดรถอีก่
ใช
ประหยัดค่าน้ำมันไปหลายหมื่น
แต่เข้าใจนะเข้าใจมุมฮานะคือเบลเป็นคนที่แบบ รู้ว่าสั่งต้องทำอ่ะรู้สึกป่ะแบบน้องเป็นคนน่ารักเลยแบบว่าขออะไรก็ทำให้หมดใช่ไหม
อาจจะเป็นอย่างนั้น
เบลต้องเริ่มต้นจากการลุกขึ้นยืนนะซีดีแล้วก็บอกว่า
จะเอาอะไรเนี่ย
ไม่ใช่ตอนนี้หมายถึงว่า พูดเป็นความเปรียบเปรยไม่อยากคุยกับมันแล้วว่า หมายถึงลุกขึ้นยืนแล้วบอกว่าฮาร์ดเราไม่ใช่ขี้ข้าของเธอนะ
เออไม่ใช่เบ้นะ
อย่างน้อยอ่ะเราไปซื้อด้วยกันไหมล่ะ เดินไปเป็นเพื่อนกันเดินไปเป็นคนใหญ่
ลองซ้อมหน่อยดีกว่ามาสมมุติฮาร์ดอยู่ตรงหน้าเบลแล้วเป็นฮาร์ดเป็นกล้องฮาร์ดเป็นกล้องดีกว่า
ใครเป็นฮาร์ดดี ใครเป็นกล้อง
ให้จีดีเป็นฮาร์ด
ซีดีเป็นฮาร์ดดีกว่า
ให้เบลเป็นฮาร์ดให้เบลเป็นฮาร์ด
นี่ฝน
ฝน
ให้ฝนเป็นฮาร์ด
โอเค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 
ก็คนเดียวกัน
โอเคอันนี้ฮาร์ดใช่ปะ
เราเล่นบาสอยู่อะอยากกินโตเกียว
ฮาร์ดหยุดสั่งได้แล้วเหนื่อยไปซื้อเองได้ไหม
รักเราแล้วเหรอนี่เพื่อนกันหรือเปล่า
ไม่เคยรักไม่อยากคบตั้งแต่อนุบาลแล้วเลิกคบได้แล้ว
อย่างนี้ได้
Stand up and fight you know
คือเจอคือเป็นเพื่อนกันมา13 ปี
แล้วไม่เคยพูดอย่างนั้นกับเขาเลยเหรอทนมา13 ปีเลยเหรอ
ไม่กล้า ไม่กล้า
หรือว่า
แพ้
มาที่เรื่องของผมมาดีกว่า